จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นเลยที่จุดประกายทำให้เราเนี่ยสามารถตัดสินใจเนี่ยมาเห็นคุณค่าของพื้นที่พื้นแผ่นดินที่เป็นของเราและเห็นแนวทางในเรื่องของการทำสวนและมันจะมีความยั่งยืนเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้ต้องดูจากที่ไหนเลยคือจริงๆเราก็ดูจากตัวเราเองซึ่งถ้าเกิดพูดถึงตอนที่เราเป็นวัยรุ่นนะทำงานมันก็ตัวคนเดียวนะมันก็ไม่ได้คิดถึงจุดตรงนี้อะไรมากแต่พอวันเรามีครอบครัวปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องการมองถึงเรื่องของความยั่งยืนมากขึ้นในขณะที่งานที่เราเนี่ยสามารถทำได้อย่างดีทำได้อย่างต่อเนื่องโดยที่เราใช้ตัวเราเองเป็นหลักเนี่ยมันมีอายุงานของมันซึ่งวันหนึ่งเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันก็ต้องปลดระวางหรือว่าเกิดการ retire ขึ้นมา ซึ่งตรงนั้นเนี่ยความยั่งยืนมันก็จะจบไปละในเมื่อถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่สามารถมีแรงที่จะทำงานได้แล้วเนี่ยมันจะหารายได้จากไหนใช่ไหมฮะหรือว่าความมั่นคงให้กับครอบครัวมันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เรามามองถึงเรื่องสวนว่าต้นไม้ที่ให้ผลผลิตที่มันเป็นเศรษฐกิจได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่กับเราไปตลอดแล้วเรามันเขาไม่ได้อยู่แค่กับเราเขาอยู่กับเราเป็นของเราจนวันหนึ่งที่เราไม่อยู่แล้วเขาก็ยังอยู่ตกไปเป็นของชั่วลูกชั่วหลานตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยมองถึงเรื่องของความยั่งยืนที่มันสามารถเกิดขึ้นได้หลักๆเลยก็เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวเพื่อที่เราจะได้ส่งมอบนะฮะสืบทอดไปได้สู่ generation ต่อ generation พอมาเป็นโซนของจันทบุรีแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดนะฮะแล้วก็ผลไม้อื่นๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็สามารถเป็นเงินนะฮะเป็นเศรษฐกิจที่สามารถมาหาเลี้ยงครอบครัวไม่น้อยก็มากหรือไม่มากก็น้อยได้แบบยั่งยืนนั่นก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่เรามองเห็นว่ามันเป็นโอกาสแล้วก็เป็นจุดสำคัญที่เราสามารถสร้างสวนของเราเนี่ยให้มันเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนของครอบครัวได้เทรนด์ของของการทำการค้าของการทำธุรกิจเนี่ยมันมีช่องทางมากมายนะครับผมที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าทางครอบครัวผมเองก็เหมือนคิดมาแล้วอะนะครับผมว่าการทำสวนของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปลูกเพื่อได้ผลแล้วก็ขายเข้าสู่ล้งอย่างเดียวนะครับผมไปอิงกับราคากลางของตลาดอย่างเดียวคือจริงๆแล้วเนี่ยในผลผลหนึ่งเนี่ยนอกจากที่เราจะขายในประเทศส่งออกได้ด้วยนะครับผมจริงๆมันยัง diverse ไปทำอะไรได้อีกมากมาย